5 วัน 6 วันผ่านไปนะครับ กับต้นมดยอบที่ลุงเอามาชำไว้เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะ ก็กำลังแตกยอดกระดึบกระดึบออกมาเรียบร้อยนะ เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับทุกๆต้นนะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเขาอยู่กับดินน่ะนะฮะ เขาอยู่กับดินแล้วปลูกลงดินไปอ่ะไม่ค่อย work เท่าไหร่ คือไม่ค่อยว่ามันเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันชอบโตนิดนึงแล้วมันก็หดกลับไปนะครับ มันก็หดกลับไป มันก็ไม่แบบว่ามันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะ ตัวนี้อ่ะ อุ้ยนี่มีออกลูกออกมาเล็กๆด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับออกลูกออกมาด้วย อันนี้เป็นลูกเก่านะครับ นี่ไม่ใช่ลูกใหม่นะ อันนี้ออกมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ร่วง ตอนนี้ก็คือดอกใหม่นะครับ ต้นมดยอบนะฮะ Commiphora guggul นะครับ กุกูโมกูนะครับเป็นมดยอบที่มีคุณสมบัติเจ๋งมากนะ นี่ก็เป็นกิ่งที่มันออกลูกก่อนมันไม่ใช่ออกลูกดิออกยอดก่อนเพื่อนเขา โดยที่เหมือนกับอยากจะโตเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย พอมาวันแรกก็คงจะออกเลยมั่งตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันเหมือนยอดเริ่มแก่แล้ว ยอดเริ่มโอเคแล้วหนาขึ้นแล้วนะ ตัวนี้อยู่ในเอกสารของอายุรเวทของอินเดีย ใช้ลดคอเลสเตอรอล LDL ในเลือดได้ และคุยกันแบบคร่าวๆนะกระซิบบอกกันนิดนึงว่าตัวนี้ใช้ลดความอ้วนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลุงเคลียร์เอกสารไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในคลิปอยู่ในเอกคอมพิวเตอร์นะแต่เดี๋ยวลุงจะคุยให้ฟังอีกทีนึงหลังจากที่เขาพรึบออกมาให้มันเยอะๆก่อนแล้วเราก็มาคุยกันว่าอ๋อเนี่ยมันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะออกมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะเราก็มาติดตามกันแล้วก็มาคุยกันลุงคิดว่าอีกไม่เกิน10วันนะไม่เกิน10วันนะไอ้พวกนี้อ่ะไอ้พวกกิ่งเล็กๆเนี่ยยอดเล็กๆเนี่ยก็จะสมบูรณ์นะก็จะโตเต็มที่แล้วดูสิครับกำลังโตไวมากแต่ลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่เขาถูกเคลื่อนย้ายถูกเคลื่อนไหวหรือบางครั้งแม้แต่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยใบมันก็จะร่วงนะครับตัวนี้มันเป็นปกติของมันเลยใบมันจะทิ้งใบก่อนมันจะร่วงก่อนแล้วหลังจากนั้นมันก็จะออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละนี่อันนี้ก็คือลุงยกตัวอย่างให้เห็นนะว่าลุงไปถอนมาจากในแปลงหลังบ้านนะก็จะเป็น